คนบ่มีเงินซื้อเด้อ
ค่ะแม่เพชรคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่เพชรคะมาติดตามตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาค่ะแม่เพชรคะ
ค่ะ จ้า มื้อนั้นคัน ผู้ใดจับคู่ก็สิได้อยู่9021 มันเข้า
อืม
อัน
เก้าสอง
92 แต่ว่าเขียนไว้มัน12มันบ่เข้า
อืม
แต่จับคู่ใส่มันก็ได้การอยู่ จักสิออกสูตรใดเป็นสูตรใดเว้ย หลายสูตรเว้ย ก็เฮาก็สิเอาสูตรเก่า
เหย้าหลายสูตรอาจารย์วิระแล้วว่าเหย้าหลายสูตรมันสิพาเจ้าของลงคลองแล้วว่า
อย่าเอาหลายสูตร
อย่าเอาสูตรหนึ่งสองสูตรกับพ่อแล้วว่า
<laughs> ตัดออกไปเลยติ
เออ
เฮาก็เอาสูตรเก่าเฮานี่แหล้ว
เออสูตรเก่าเนี่ย
บ่ แม่นบ่เกณฑ์นั่นก็ คือ สูตรที่สองเขาก็เอาตัว12อันเด้
อืม
บาดเฮาสิ คือสูตรเฮาเอาสูตรเก่าเฮานั่นมันหกตัว
สูตรใดมันเดินดีแม่เพชรเอาโลด
ก็สูตรเดินดีนั่นล่ะสูตรมันออกอัน30นั่น
อืม อื
มันรูด 3นั่น
ม จ้า
บาดสูตรนี้สูตรที่สองเมื่อนั้นมันเข้าทั้งสูตรที่หนึ่งถึงสูตรที่สองมันเข้ากันเด้
อื
อันนึงเข้าอันนึงเข้า87อันนึงเข้า 30บาดนี้มันมาเข้าตั้งแต่อันมันมาเข้าแต่92สูตรเฮาเคยถือมันก็บ่เข้า
ม เออ อืม ยำมันโลด
เอาสูตรอัน3883แหละนี่เอาสูตร4554
อืม
สูตร2112เด็ดๆนั่นคือ0110หลังวันนี้
อืม
อันนี้ แคปหน้าจอโลดเด้อบ่หลายบ่ได้เว้าหลายดอกมื้อนี้ นี่จ้า
บรรยายสรุปเนี่ยเห็นว่าก็ได้
มันเขียนไว้แล้ว <laughs> สูตรใหม่ก็ 3456จ้า
<laughs> บ่ได้ยินเสียงมันสิแม่นอยู่บ่
เอาให้
เห็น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 
ศูนย์ เห็นไหม
อืม
เออ สูตรใหม่อยู่ข้างล่างนะจับวิ่นใส่เอาคันผู้ใดมัก แต่ว่าตัวเน้นเน้นนั่นเน้น0110ก็11
อืม
คันออกคือเมื่อวันจันทร์ก่อนก็เขา11
อื
เน้นหนึ่งเน้นหนึ่งร่องเก่าอยู่บ่เอาใส่มันหลายสูตร
ม เออมีเพจอธิบายเนี่ยแต่ทั้งเทิงมันมา
อันนั้นสูตรเขาเคยถือนี่มองนี่มันเป็น8เมื่อนั้นมันเป็น85มันออก75จ้าเมื่อที่สองมันเป็น97มันก็ออก87นี่เด้
อืม
อธิบายก็สิยากหยังนี่ อธิบาย มันเคยมันสิลดลงแต้มหนึ่งน่ะนะ
อืม
นี่เด้ เจนั่ง
อื
นี่
ม
จันกวนนั่น85 มันเป็น75จาน
อืม อืม
เออ บาทวันศุกร์มันจะมาเข้า45 บาทมาจันทร์ที่สองนั่นเป็น97ข้อยก็เลยเขียนว่ามันคือเก่าต้อง87มันก็ออก 087บาทนี่อันวันพุธ13เป็น03มันก็ออก03นี่
อืม อืม อืม
เออ บาทวันศุกร์สูตรนี่มันบ่เข้านี่
อืม
มันจะมาเข้าสูตรอันนี้ เข้าสูตรมาใหม่นี่9012นี่
อืม
ถ้าจับใส่กับ 921202มันก็ถืออยู่ก็เลยเอาแต่2112กับสูตรใหม่นี่ใส่เมื่อนั้น
อืม อืม
77นี่57มันบ่เข้านี่
ได้ตายเลยตี
มันตายอักลากเลยบาทนี่มันบ่เข้า
อืม
แต่จักเสียวสูตรใดใส่ก็เลยเอาสูตรเขาเคยได้3883นั่นแหละจ้าเทียมมันบ่เข้ามา อาทิตย์หนึ่งแล้วงวดนี้มันต้องเข้า01
อืม
เน้น0110กับ11นี่ นี่จ้า
อืม
เน้น0110เด้อค่ะงวดมื้อวันจันทร์นี่
อื
สุดตาม
ม
แต่วันหนึ่งนี่ต้องมาแน่นอน
หนึ่งตัวมาแน่นอนตี
ตามสูตรมัน
ค่ะ
แน่นอน คันบ่มามื้อวันจันทร์ก็มามื้อวันพุธ
<laughs> ต้องตามไม่ได้เห็นบ่
ต้องตามให้มัน แต่ว่า11นี่ต้องออกแท้ละ
อื
คือเมื่อนั้น997อยู่นี่เนาะเอา
ม จ้า
97กันว่ามัน87นำมาสั่นวันจันทร์มันบอกวันพุธมันจังออก
จ้า
พูดถึงว่า
อืม
มันก็สิบ่ออกอยู่บ่ คันมันออกใส่วันจันทร์กับไข่ละบ่11กับ01นั่น
โอ้
นี่เมื่อนั้น2112ก็อยู่นี่ล่ะ8338ก็อยู่นี่มันก็เข้าวันจันทร์เป๊ะ
อืม
มันก็บ่ได้ตามมันก็บ่ได้หมดเงินหลายมื้อ
อืม
ก็มันได้ตามมันหมดเงินหลายมื้อมันก็เสียเงินหลายจ้า
โอ้ แม่เพชรเขียนให้นำเนี่ยค่ะแม่เพชรขา
ตามนั่นล่ะค่ะ ค่ะค่ะ เหมือนเดิม
จ้า มันหมานคือเก่านี่นี่นี่เอาปากกา
พ่อจะเขียนเหรอ
เขียนนำเขียนนำเอาเขียนโลดเดี๋ยวค่อยเขียนนำ
เออ
อ๋อ จะเขียนตามบ่
เออ
เขียนตาม
เขียนตาม91มันก็ตรงกับพ่อหมานอยู่
120
อืม
ก็ตรงกับลุงหมานอยู่เด้
สามตัว
ตรงกับลุงหมานหลักเก้านี่
91 20 20 21
อืม เออ21ตรงกับลุงหมานอีก
21กับ 30
อืม
30
30ตรงกับใคร
01 99ก็ตรงกัน
เออ30ตรงกับปู่07
ปู07ก็มีบ่
อืมปู่07ก็ได้แล้ว
นี่ ตามปกติก็เน้นอยู่นี่ละ
อืม
นี่ตัวตาม ชุดตาม
อืม
ชุดตามคือ01
11
รูด 1รูด1ร่อง0
11ร่องศูนย์
นั่นแหละ แต่ว่าเด่นตัวนี้ล่ะเด่น
เด่นหนึ่ง
ตัวนี้ จ้ะเด่น หมดแล้วเด่น
อืม
กัน11กัน หมดตอนนี้เอาอยู่บ่เลขสูตรนี่
1
เอาสูตรมาเอามาให้เขาเจ้าจัดซะแล้วเนาะ
อืมเอาเลย
ชุดใหม่มันจะมาประเทียมันเข้านะจ้างวดนั้นมันก็9012มันก็เข้าทั้ง4ตัว
อืม
ชุดใหม่ จับใส่เอาเด้อค่ะเด้อ มันจะได้3 4 5 6
วินบอก
ชุดวินอยู่ข้างบน นี่ชุดวินนี่
อ๋อ
ชุดวิน นี่ชุดวินเคยถือ3
9
9 9 9 2 1 2 0นี่แหละชุดวิน ชุดวิน อันนี้อาจชุดวินก็ได้เด้อเมื่อวันจันทร์เขา
2 1 2
จันทร์ก่อนเขา นี่เฮ็ดเป็นชุดวินก็ได้เด้อค่ะเด้อ
อืม
นี่ มีสามตัว วินใส่ก็ได้อะ พอแล้ว ถ้าจัดใส่คือจัง912มันก็สิเป็น3 3 5 6เลขล่าง4 5
ไม่
หมด
หมดแล้วเนาะ
จ้ะหมดละค่ะ ถ้าออกคือ
เพชรโชว์เลย
วัน ถ้าออกคือวันจันทร์
อืม
ที่แล้วมาวังหันมันสิออกตัวนี้เด้อจ้านี่
ค่ะ
ซุมมื้อนี้จะบ่ออกนี่ นี่ถ้ามันออกคืออัน
อืม
192เลขล่าง01มันจะออกตัวนี้เลยจ้า
จ้ะ
เนี่ยค่ะ
ค่ะ
ถ้ามันออกคือ8338มันจะออกซุ่มแถวทางนี้
อืม
มันมีสองหม่องสองสูตรสามสูตรอยู่
ค่ะตัวเลขแนวทางที่แม่เพชรไหมานะคะท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะตัวเลขแนวทาง
มี91 20 21 30อันนี้เพิ่นล้อมคอกไว้ให้พร้อมระวังกันแล้วล้อมคอกตัวใด
ต้อมคอกไว้อีก
ถ้าเราล้อมคอกตัวใดมันสิมักออกนะคะ
เออ
แล้วก็ 01 กับ99เพิ่นว่าเลขตามนะคะท่านผู้ชมค่ะ
เน้น01 ล่ะ เลขตามบ่ออกมื้อนี้ก็ออกมื้ออื่น
ส่วนเลข ชุด4ตัวมี3999ก็21 20แล้วก็เลขรูดเด่นที่1รองที่0นะคะ ตัวกัน11พะนะ
มอง 87นี่ล่ะมอง 87กับ 75
บานี้ชุดใหม่ค่ะชุดใหม่เพิ่นให้มาพร้อมกันท่านผู้ชมค่ะ ใหม่เนี่ยไปวิ่นพร้อมมาสั่น4เอ้ย3 4 5 6กับ3 5 3 5 6 4 5มันบ่
จ้า
จ้า อันนี้คือตัวเลขแนวทางของแม่เพชรเนาะค่ะเนาะ
จ้า
แม่เพชรกันกล่องปวดหัวอยู่บ่แม่เพชร เลขบ่ออกปวดหัวบ่
บ่ถือเด้536ตัวลืมมัน536มองนี้
อืม
มองนี้มันเป็น 536ตัวลืม
อ๋อเนี่ย
นะสร้างละเนี่ยเขาเจ้าสลับเอาโลด
536สลับเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
536 536
536ก็45เนาะ
จ้ะ ถ้าวิ่นออกวันจันทร์ก็ตามนี้แหล้ว536 เลขล่าง45ค่ะตามนี้เลย
จ้า
เพราะว่าเฮาก็เฮ็ดตามสูตรมัน
536 เลขล่าง 45 แล้วว่าตามสูตร
ตาม สูตร 7887นั่นล่ะสูตรนั่นล่ะ เลขพี่เลขน้องจ้ะ
ค่ะ
เฮาก็
เอาท่านผู้ชมขาเปลี่ยนกำลังใจแม่เพชรในเด้อ
ว่าสิบ่เฮ็ดดอกเลขบ่ออกเมีย
เลขคันเลขบอกแล้วส่งเสียงบ่เสียงหัวบ่หาวเท่าไหร่เด้อ
เสียงบ่หาวบ่เฮือง
คันเลขออกเนี่ยหัวเตือนหัวเตือนเลยเหรอ
เออ นอนก็บ่หลับ
ค่ะ
เฮ็ดจังได
ก็ขอแม่เพชร้ขาขอกราบขอบพระคุณแม่เพชรหลายๆเด้อที่ให้ตัวเลขแนวทางมา
ค่ะ จ้า
เพราะว่า
ก็เฮ็ดเป็นแนวทางเนาะก็เบิ่งไป
ค่ะเป็นแนวทางมีเขามีหลุดเป็นของธรรมดานะแม่เพชรเนาะ
มันก็มีเข้ามีหลุดจ้า
ค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะแม่เพชรค่ะแม่เพชรฝากหยังถึง
ค่ะค่ะ
FC บ่คะ
ฝากก็ซื้อเอาหน่อยๆอย่าซื้อหลายเด้อ
มันเดินบ่ดีแม่นบ่
มันเดิน มันบ่ค่อยปานใดช่วงนี้
เออเอาลางคามันลอยมาเด้เรียกแม่เพชรเป็นจั่งซั้นเด้
เออ ให้มัน ลอยมามันก็ตำตึงรวดแล้วเออเผลอๆมันสิออก 201 นี่ล่ะ
เออ เรียกแม่เพชรมักขี้ลอยเออ
มันมักลอย
จ้า
ลอยนี่11นี่ล่ะ
อืม
11นี่ล่ะต่อสูตรมาใหม่
อื
เยี่ยมอ่องนี่11นี่ล่ะเน้น 11นี่ล่ะจ้ะ
ม 11 เนาะ
บ่ออก ก็บ่ออกวันจันทร์ก็ออกวันพุธ11
จ้า
เราต้องตามตัวนี้ตามสูตรมา
จ้าเอาแม่เพชรสู้ๆค่ะขอบคุณมากค่ะแม่เพชรค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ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 สวัสดีขอบคุณค่ะ